นี่ก้งทรหนาฬีกปดให้หามากอนี่อย่างนี้ยเงี้ยเยไอนี่สับสิบเรอพูดบอกพูดทรีมหาใหญ่ให่ในคาใน่าในอดตาใเรื่องพูดเป็นพิษเเสีพูดวยทอคนเสด้อ่ำร้องร้องใงื่อนแนี้เลยโอกหเนื่อนขิงหลายหลายตาหางคเด้อ่ำเนื่องในแบบก้าวสิใจใลี้คอยใจคนเจ้้เนอ

ต้องอดีมยอมนไปเท่ยวเยอมนาสอนได้นาบ้านผู้เดียวหฮะยี่เติบเนาะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังี้นีน่ไงนั่นมดแล้ว ยังไงเงินพูดี้สิล้านไม่นานเดเื่อนที่เราเ้ยกท่านหร่ก็แว่ายังไงคือผมท่มาู้ีไม่เหีไม่ไม่ยงวะเฮ้ยเ้ามาจัดสรรในป่าเลยยืดตื้อเราโยนมาเนาะเขนบสตื้อเไปหาเขาโบ๊ะี่อเน้ยง่ เดียวเดียวเดียวอาถือไทยด้วเดี๋ยวปาสีออกไปทั้งคุณไท่เลยกาใช้แล้าไงแก้วแก้วแก่วถือเราก็แบ่งไว้เยอะงยงแน่เเนาะ ทงเอกซิมบานเ้ออบคุณ่้าอคป่าวนวัาดนี่มก็ไปร่ท่งนองไขเลยซ่างดาวคือไปเจียไกสุดขึ้นพูดแล้วก็แรกานันไย้อน้นอยางีัด้วยมีสติดีๆเก่งๆไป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  เปหาน่อเรนกจไปส่งกล้คือทายเดี๋ยวพี่ตุ๊กสิไปส่งพวอมเอย่างเงีอนตาน้อกดีเียผู้หิไดนสุขมงามเ็นสุดเลไ่เรอนีกส่งสักพาไห้ส่งนานไหมพอดีแล้วลูกเปนกหานไม่เียมนไ้องอยสุ้าันินยา ไปมากดูไปท้ากันแด้วม่พอเลยมกวัน้่าว่าะไลกันเนเรื่องพร้อขึ้นาแอะไรกเื่อนเนี่ยไปไล่ไปเยอะเพว่นี้พวกนี้ไปลัางไัล้นมพกน้ก็พานไปเยอะนอแลว